สวัสดีค่ะ โห กล้องไอ <laughs> กล้อง iPhone สีไม่สดเลยสีซีดมากจริงๆแล้วเสื้อสีฟ้ามันสีแบบว่าสีแบบดีนะ เออ สีสดนะ แต่ทีนี้สีมันจืดมากทุกคน เออ สงสัยต้องซื้ออะไรที่แบบว่าคุมโทนมานะคะ วันนี้มีแบตอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดดูถ้าอีฉันไปไลฟ์ไปไลฟ์ข้างนอก อีฉันจะรอดไหม ไม่น่ารอดนะคะ ก็เลยต้องเข้าห้องมาเนี่ย ต้องแล้วก็ต้องมาเปิดแอร์ให้ iPhone เนี่ย ไม่ดีเลย <laughs> ใช้ Android ดีกว่านะทุกคน ถ้าจะใช้งานหนักนะ ถ้าใครไม่ใช้งานหนักใช้ iPhone ได้ แต่ถ้าใครเอา อ่า จะใช้งานใช้ไลฟ์สดใช้ทำงานจริงๆอ่ะ แบตอึดแบตทนอ่ะ ใช้ Android นะคะ iPhone มัน สำหรับคนที่ใช้ใช้น้อยๆน้อยๆน้อยๆเออ มาเมาส์มาเมาส์มอยเรื่อง วันนี้พี่ฝนน่ะส่งคลิปของดร.มานพให้ดูนะคะ ซึ่ง ดร.มานพอ่ะ ได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน อ่า เนี่ยนวัตกรรม เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโปรตีนนะคะ แล้วเขาเป็นคนคิดค้นนะคะ สูตรโบต้าพีขึ้นมา เออ จริงๆ นวัตกรรมใหม่ของโลกมากๆนะคะ คิดค้นจนติดตลาดและก็นะเป็นผู้สนับสนุนเป็นอย่างเป็นทางการกับ อะไรนะคะ ผู้ที่เข้าประกวดเนาะ Miss Universe ใช่ไหม Miss Universe นะคะ ซึ่งบอสวรรณสาได้ออกมาพูดนะปุ้ยยังไม่ได้ฟังย้อนหลังของวันนี้เลย วันนั้นปุ้ยฟังแวบๆ แล้วก็เข้าไปอ่านไลน์นะคะ เข้าไปอ่านไลน์กลุ่มของโบต้าพีนะคะ ฟังแวบๆว่า เอ่อ มีคนมาเสนอ อ่านะคะ เจ้าของเนาะ ผู้ที่จัดอะชื่อคุณปุ้ยหรือป่ะจำไม่ได้ คุณปุ้ยหรือคุณปุ๋ยนะ ที่เป็นผู้จัด Miss Universe อะมีคนแบบว่ายอมทุ่มเงินตัวเองอะธุรกิจของตัวเองอะห้าสิบล้านเพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ Miss อ่า Universe เนาะใช่ปะเออ ทีนี้ เจ้าของไม่เอา ก็ มาเอาแบรนด์โบต้าพีทุกคนคิดดูนะว่า คุณค่าแห่งคุณคู่ควรมากๆเลย <laughs> เป็นโปรตีนที่คู่ควรมากๆนะคะทุกคน ชงก่อน ชงกาแฟยั่วๆก่อนนะคะ เออ กาแฟยั่วๆนะจ๊ะ กาแฟยั่วๆนะจ๊ะ ลูก มี มีแว่วๆมาว่าจะอยากได้สักห้าสิบกล่อง มีแว่วๆมานะ แว่วๆมานะ เออ ขอเก็บตังก่อน ขอเก็บ เก็บตังก่อน หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท ห้าสิบกล่องนะคะ เออ มีแว่วๆมา ซื้อไปทำรู้ไหม ซื้อไปกิน ซื้อไปกินห้าสิบกล่อง คิดดูสิ เออ มีลูกค้าจะซื้อไปกินนะ ไม่ได้ซื้อไปขายนะ ซื้อไปกินห้าสิบกล่อง เพราะว่าอะไรอ่ะ คือซื้อกินบ่อยจนอยากได้ราคาขายแล้ว เออ อยากได้ราคาทุนแล้ว ก็เลยส่งเรททุนไปเนาะ ยี่สิบกล่องไม่เอาจ้า จะเอาสี่สิบกล่อง เราก็บอกเพิ่มอีกห้าสิบ เพิ่มอีกสิบกล่องมันจะเป็นอะไรไป เออ สรุปแล้วเขาบอกว่า เออ เดี๋ยวไปเก็บตังก่อน เก็บตังก่อน หมื่นห้า หมื่นห้าร้อย อยากซื้อไปกินห้าสิบกล่องคิดดูสิ ความที่เขากินอร่อยมาก แล้วเขาก็ กินอยู่ทุกวันอะ แต่เขาไม่เอาโปรตีนไปกิน <laughs> เขาบอกว่ามันชอบลืม เขาบอกว่าเขาชอบลืม ที่จะแกะซองกินโปรตีน แต่ว่ากาแฟด้วยความที่เขากินกาแฟอยู่แล้ว เขาก็จะไม่ลืมการกินกาแฟไง แต่ โปรตีนอะ <laughs> เขาซื้อคู่นี้ไป แล้วเขาก็ทิ้งไปโคตรนานเลย เขาก็ไม่กิน <laughs> เออ ทุกคน โปรตีนนวัตกรรมใหม่ของโลก อืม มันคืออะไร มันคืออะไรทุกคน เป็นโซนยุโรป เป็นนวัตกรรมที่โซนยุโรปอะทุกคน โซนยุโรปอะ สองส่วน สอง สองนวัตกรรมที่มาผสมผสานกัน เออ นะคะ แล้วก็ กว่าที่จะมาเป็นโปรตีนชุดเนี้ย กว่าที่จะมาเป็นโปรตีนตัวเนี้ย อุ้ยใช้ทั้ง ใช้ทั้ง การสังเกต การศึกษาว่า เอ้ย มีตัวอะไรบ้างที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราได้ดีขึ้น ทำยังไงที่กินเข้าไปแล้วอะ โปรตีนตัวเนี้ยจะช่วยให้ ตัวเราอะ มี มีการ มีขบวนการแตกตัว คือแบบศึกษาเยอะมากนะคะ กว่า กว่าจะมาเจอ ตัวเนี้ยว่าจะทำยังไงนะ ให้ถั่วมันเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้ว แตกตัวออกทำงานเลย เราต้องใช้นวัตกรรมอะไรนะ อันนี้ อันนู้น ซึ่งเป็นเจ้าแรกที่ นอนแล้วหัวยุ่ง เป็นเจ้าแรกที่ ทำแบบระบบ นวัตกรรมสอง สองชนิดน่ะ เออ สองอย่างอะ นวัตกรรมแบบที่หนึ่งกับนวัตกรรมแบบที่สอง เอามาผสมกันแล้วเกิดมาเป็น ไฮโดรไลซิสเบอร์ตาพี ทุกคน สุดยอดปะ เห็นไหม เห็นคนที่เขามองเห็นถึงการแบบความสำคัญของ เอ่อ เมเทบอลิซึม ใช่ไหม เม เมแทบอลิซึม เขา เขาอ่านว่าอะไรอะ เมแทบอลิซึม ใช่ไหม เออ ปุ้ยเรียกไม่ถูกก็เข้าไปใน Google เนาะ เนี่ย เรียกไม่ถูก ก็เข้าไปใน Google เนาะ คือด็อกเตอร์ท่านพูดไวไง เออ ปุ้ยก็ ก็เรียกไม่ถูกนะคะ เสียงแปะแปะแปะข้างหลังแอร์มันหยด แอร์มันหยด แอร์มันตัน แอร์มันตัน แอร์มันหยด นะคะทุกคน เนี่ย ทานแล้วพุงยุบ เออ ทานแล้ว หนึ่งถึงสองซองเนี่ย ทานแล้วพุงยุบนะคะ เกิดจากอะไร คือ เราใช้ไฮโดรไลซิสกับแกโลฟิติก ดีเลนฟิเอชัน เออ ทุกคน ปุ้ยเข้าไป search ใน Google มา แล้วปุ้ยก็เลย ลืมจด ลืมจดว่า เออ แกโลฟิติดีเลฟิเอชันเนี่ย เขาทำหน้าที่อะไร เออ เขาเป็นกรดอะมิโนอะมิโนต่างๆทุกคน ถ้าสองอย่างเนี่ย อ่ะ ไฮโดรไลซิสกับแกโลฟิติดีเลฟิเอชันมาผสมกัน เออ เป็นนวัตกรรมทั้งสองอย่างอะมาผสมกันปุ๊บ ทำให้ ระบบเผาผลาญของเราอะ คือในร่างกายเราอะจะมีกรดอะมิโนอยู่แล้ว ทีนี้ มันสร้างไม่ทันการเราใช้หรอก ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่าเราชอบไปกินหวาน เราชอบไปกินหวาน ชอบกินอาหารรสจัด น้ำมะพร้าว นมเนย นมสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้กรดอะมิโนในร่างกายเราอะ สร้างไม่ทัน ผลิตไม่ทัน ทำการระบบเผาผลาญไม่ทัน เพราะเราเติมน้ำตาลให้ร่างกายเกินความพอดี อ่ะ สมมติว่าเรากินน้ำ สมมติว่า เราอะวันนี้เราต้องใช้น้ำตาลห้ากรัม สมมุตินะ เราต้องใช้น้ำตาลห้ากรัม แต่เรากินไปสิบกรัม แล้วไอ้เราใช้ไปละห้ากรัม เหลืออีกห้ากรัมไปไหนอะ ไปเป็นไขมันพอกตับ ไปเป็นไขมันตามนี้ ไปเป็นไขมันตามนี้ แล้วก็ไปเป็นก้อนเนื้อ ไปเป็นก้อนมะเร็ง ไปเป็นก้อนซีสต์ เนี่ยทุกคนคือ ความหวานที่ร่างกายมันไม่ต้องการแล้ว ที่มันเกินแล้ว ที่มันเขาขับแบบออกมาเกินแล้วอะ เนี่ยมันคือรังของเชื้อโรค คือรังของเขาเรียกอะไรนะ แบคทีเรีย เชื้อโรคไวรัส อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เราเป็นเบาหวานเอ่ย เป็นแพ้ภูมิแพ้เอ่ย เออ เป็นเนื้องอกเอ่ย เป็นมะเร็งเอ่ย เนี่ยทุกคน ทีเนี้ยเมื่อ สองอย่างเนี่ยเขามาทำให้ร่างกายเรามีความระบบเผาผลาญได้ยังไง สวัสดีค่ะ เออ เมื่อ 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 อ้าวค่ะ อ้าวค่ะ <laughs> สวัสดีตะอ๋อ อ้าวค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เออทีนี้ สองอย่างเนี่ยจะมาทำระบบเผาผลาญเราได้ยังไง เออ เมื่อร่าง เมื่อร่างกายเราอะได้รับองค์ประกอบที่สำคัญเรื่อยๆในทุกๆวัน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราให้มีความเติมเต็มมีความแข็งแรง แล้วร่างกายก็ได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับแต่สารอาหารดีๆ ทุกคน อืม ก็จะทำให้เรามีพลังงาน เออ อย่างนอนน้อยนอนดึกทำงานเยอะ ทำงานมากกว่าเจ็ดชั่วโมงมากกว่าแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะมาคอยเติมเต็มพลังงานให้เราไม่อ่อนไม่เพลียไม่เหนื่อย เออ นะคะ ถ้าเราไม่อ่อนเพลียเราจะไม่หงุดหงิด จริงๆ ปุ้ยเคยแบบเหนื่อยอะ เหนื่อยอะ อุ้ยทำไมเรา เรายิ่งลูกตีกันเนาะ โอ้ แล้วถ้าเราเป็นเมนด้วย เหนื่อยด้วย ลูกตีกันด้วยเธอ เส้นสมองตรงเนี้ยปูด <laughs> ปูด เออ จริงๆ ปุ้ยเป็น แล้วมันจะปวดตึ๊บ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 ตรงเนี้ย จริงๆ เออ มันเป็นอะไรไม่รู้ เออ แต่ถ้าเราอะถ้าแต่ถ้าร่างกายเราอะเฮ้ย เราได้กินอิ่ม นอนเต็ม มีพลังงานอารมณ์ดี ลูกตีกันก็เราก็นั่งยิ้มนั่งหัวเราะนะคะ จริงๆ โอ้โห ทีนี้อ่ะเดี๋ยวนั่ง นั่งพิงก่อน นั่งพิงก่อน เมื่อย เมื่อย นั่งพิงก่อน เมื่อย เออ นะคะ แล้วทีนี้ถ้าร่างกายเราอะเออ มีพลังงานอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้ว พร้อมกับการออกกำลังกาย แล้วถ้าทุกคนถ้าเราอะมีสิ่งดีๆเข้าไปในร่างกายแล้วเราออกพลังออกกำลังกายอะให้เซลล์มันกระชับ ให้ร่างกายมันกระชับ ทุกคนสังเกตไหมแล้ว คนที่คนที่กินโบต้าพีอะ อ่ะไม่ต้องกินโบต้าพีก็ได้ คนอื่นที่เขาออกกำลังกายที่เขาดูแลสุขภาพด้วยการไม่กินหวาน ไม่กินมัน ไม่กินทอด ไม่กินอาหารรสจัด เออ ไม่กินน้ำอัดลม สังเกตไหมว่าคนนั้นอะ เขาจะดูหน้าเด็กกว่าอายุ เออ ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะเขาได้มีการออกกำลังกาย แล้วเซลล์มันกระชับขึ้น เขาอาจจะทานอาหารเสริมที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ เขาก็ก็คือหาหาหาอาหารเสริมที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ เออ กินแล้วแบบว่ามีพละกำลังร่างกายออกกำลังกายได้มากขึ้น เออ สมมติว่าถ้าถ้าเราไม่มีอาหารเสริมอะนะคะ แล้วทีเนี้ย วันนี้ฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคนะ เราต้องใช้อาหารเสริมให้เป็น สังเกตคนที่ใช้อาหารเสริมเป็นอายุเท่ากันอ่ะสมมติว่าปุ้ยอายุสามอ่าเอานายแพทย์เปี่ยมโชคอายุหกสิบสี่วันนี้ไปฟังมาใหม่แล้ว เมื่อวานปุ้ยบอกว่าหกสิบสองหรือหกสิบสามไม่รู้ นายแพทย์เปี่ยมโชคอายุหกสิบสี่นะคะ เขาบอกว่ารุ่นราวคราวเดียวกับ กับนายแพทย์เปี่ยมโชคอะ อายุหกสิบสี่ที่นายแพทย์เปี่ยมโชคกินอ่า โปรตีนตัวเนี้ยมายี่สิบกว่าปีกับรุ่นเดียวกัน คือเพื่อนเขาที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เออหกสิบสี่เหมือนกัน แต่โรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนจะมีมากกว่านายแพทย์เปี่ยมโชค คือนายแพทย์เปี่ยมโชคจะใช้ชีวิตที่ คือคนที่ใช้อาหารเสริมเป็นอ่ะ จะใช้ชีวิตที่สบายกว่าคนอื่น ยังไง เราอาจจะไม่ค่อยเป็นกระดูกทับเส้น อาจจะไม่ค่อยปวดเกา อาจจะ ไม่ยังชราภาพไม่ถึงเขา ผมก็ยังไม่ร่วงมากอะไรอย่างนี้ เออ ถ้าได้ออกกำลังกายนะคะ ถ้าทุกคนได้ออกกำลังกาย คือในแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่า ถ้าออกกำลังกายประมาณ สี่สิบ นาทีอ่ะ มันก็จะแบบโอเคเลยเนาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลา อย่างปุ้ยวันนี้ก็ไม่มีเวลาใช่ไหม ปุ้ยก็นู่นแหละกระเดินกระโดด ถูบ้านไปกระโดดไปก็ได้เอวแล้ว ก็เหนื่อยแล้วหอบแล้วทุกคน <laughs> แล้วทีนี้ทุกคนทีนี้ทุกคนการการทานโปรตีนอ่ะ ถ้าใครที่ร่างกายตื่นตัวไว หลังบ่ายสอง หรือหลังบ่ายสามไม่แนะนำให้ทานนะ แต่ปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ความเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ สารสื่อประสาทของปุ้ยไม่ได้กระตุ้นเพิ่มมากขึ้น ปุ้ยทานเวลาไหนก็ได้ เพราะปุ้ยก็นอนหลับตลอดเวลา ปุ้ยก็ทานปุ้ยก็นอนหลับตลอดเวลาทุกคน แต่ถ้า อ่าระบบ ระบบ สารสื่อประสาทกระตุ้นเร็ว เออ มีความแบบรับรู้เร็วอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณทานโปรตีนตัวนี้ไปอ่ะ จะทำให้คุณอ่ะมี มีความตื่นตัวนอนไม่หลับนะคะ คือสื่อการสื่อสาร อ่า เขาเรียกอะไรนะ การสารสื่อประสาทเพิ่มขึ้นจะทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ แต่ถ้าใครนอนน้อยควรมีมากๆ ตื่นมากินเลยใส่ปากเลยสองแคปซูลง่ายมาก ทุกคนไม่แนะนำให้แกะ ไม่แนะนำให้แกะแคปซูลแล้วก็ชงใส่น้ำกินนะ ไม่แนะนำเพราะว่า เพราะว่า เอ่อ วันนี้ปุ้ยฟังมาว่าคือ คือใน ในกระเพาะเราอะ เขาไม่ได้มีน้ำเปล่าไง เขาไม่ได้มีน้ำเปล่ารองรับ เขามีน้ำย่อยไว้คอยย่อยอาหารเลย เขามีน้ำย่อยไว้คอยย่อยอาหาร แต่ถ้าเรากินเข้าไปนะ เรากินเข้าไปนะ กินเข้าไปเงี้ย ปุ๊บ ไหลลง สู่ท้อง มันก็จะมีน้ำ ปุ้ยเคยอม อมแป๊บเดียวแหละ แล้ว เอ่อ แคปซูลที่เป็นเจลอะ เออ เจลเนี่ยทำมาจากข้าวเหนียวนะ แคปซูลของปุ้ยเป็นเจลนะ ก็จะละลาย ละลายไปเลยทุกคน ละลายแล้วก็เนี่ย แตกตัวทำงานเข้าไปกระจาย แล้วทำให้เรามีพลังงานนะ แล้วก็ทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ทั้งนั้นต้องร่วมกับการออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวปุ้ยกินเสร็จเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยก็ต้องไปถูบ้านอีก อืม เมื่อกี้ยังไม่ได้ถู เมื่อกี้แค่ถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆ <laughs> เออ ถูแค่หน้าบ้าน แต่ในบ้านยังถูไม่หมด คือเมื่อกี้ถู หน้าบ้าน ถูในห้อง อืม แล้วก็ถูข้างนอกนิดหน่อย ยังถูไม่หมดนะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถู ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องออกกำลังกายด้วย อืม วันนี้ วันนี้ปุ้ยฟังน้องดา น้องดาเขาออกมา พูดเรื่อง เราจะมีวิธีการ ขายยังไง อืม วันนี้น้องดาพูดเรื่องนี้ ทีนี้ <coughs> มีแม่ คือปุ้ยฟังสอง ปุ้ยเปิดเฟซสอง สองอันนะคะ ฟังน้องดาด้วย แล้วก็ฟัง อ่า ดอกเตอร์มานพด้วย ชื่นใจ ว่ามีวิธีการขายยังไงทุกคน มีวิธีการขายยังไงนะคะ เขาจะบอกลูกค้าว่า เนี่ย นะคะ วันนี้ทานเท่านี้ ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนะ พร้อมกับดูแลอาหารอย่างนี้นะ พร้อมกับการออกกำลังกายอย่างนี้นะ เดี๋ยวถ้าทานครบเจ็ด เจ็ดวันนะ เดี๋ยวจะทักมาใหม่นะคะว่า เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะปรับสูตรใหม่นะ ปรับเปลี่ยนนะ ถ้าอยากลดลดหุ่นได้เท่านี้ต้องปรับเปลี่ยน คือให้ร่างกายได้ชินกับโปรตีนแล้วกินหนึ่งแคปซูลก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย คือบอกอย่าบอกวิธีการทานให้หมด ค่อยๆทยอยบอกจะทำให้เราไม่ทิ้งลูกค้าและลูกค้าไม่ทิ้งเรานะคะ วันนี้ฟังฟังน้องดามา พอครบเจ็ดวันปุ๊บ ก็บอกเขาว่า มีทานอย่างนี้นะคะ ดื่มน้ำอย่างนี้นะคะ ออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ เน้นสัดส่วนตรงไหนบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างบ้างหรือยังนู่นนี่นะคือคอย เออ มันเป็นเทคนิคที่ดูแลลูกค้าทุกคน เราจะไม่บอกไปหมดเลยว่าวิธีการกินยังไง ออกกำลังกายยังไง ดูแลรูปร่างยังไง จะไม่บอกตั้งแต่วันแรก เพราะว่าอะไร กลัวลูกค้าทิ้งเรา เออ นะคะ อย่าหาทำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุ้ยจะต้องเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ด้วยการที่แบบว่า เดี๋ยวกินแบบนี้ก่อนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ให้ดูก่อน เครื่องร้อนเปล่า ว้าว ถ้ามันดับก็คือ เราต้องเปิดพัดลม เราต้องเปิดพัดลมให้เขาไหม <laughs> เปิดพัดลมให้โทรศัพท์คิดดูชีวิต ได้ยินเสียงปุ้ยไหมคะ หรือได้ยินเสียงพัดลม ได้ยินเสียงปุ้ยไหม ถ้าใครได้ยินเสียงปุ้ยบอกด้วยนะว่าได้ยินเสียงปุ้ย หรือได้ยินชัดไหม หรือได้ยินพัดลมชัดนะคะ ไม่มี ไม่มีใครดูปุ้ยหรอก <laughs> พูดคนเดียว <laughs> ไม่เป็นไร พูดคนเดียวได้นะคะ ทุกคน เออ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ พูดถึงไหนละ กินก่อน อืม ชื่นใจทุกคนสังเกตไหม สังเกตไหมคะว่า เออ เวลากิน เวลาเรากินแบบ โปรตีนเข้าไปอ่ะ มันจะมีความแบบกระปี้กระเป๋า จะมีความแบบชื่นใจ จะมีแรงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะอะไรรู้ป่ะ เออ ครั้งแรกเลยนะ ที่ปุ้ยเข้าไปดู เมื่อกี้ที่ปุ้ยฟังน้องดาพูด เขาบอกว่าครั้งแรกที่เขา ที่เขาพูดอ่ะ คือเขาไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรใช่ไหม เขาไลฟ์เรื่องกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด เขาไลฟ์เรื่องกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดเลย เขาพูดทุกวัน พูดทุกวันจนตอนเนี้ย ปุ้ยไม่รู้ว่าเขาขายมากี่ปีแล้วเนาะ เขาพูดจนเขาจำได้แล้ว เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดแล้ว ซึ่งปุ้ยยังไม่ได้ ยังได้ไม่เท่าเขาเลยทุกคน เขาเก่งมากๆ ปุ้ยอย่าเพิ่งจดได้แค่ สิบเอ็ด <laughs> มีหลายเล่ม สิบสอง เล่มนี้ สิบสอง แต่เล่มนี้ สิบแปด นะคะ คือหยิบหนังสืออันไหนได้ก็จดมัน สิบแปด ชนิดเลย มีหนังสือ สาม เล่ม ก็จะมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด สาม เล่มนะคะ รวมกันเป็นกี่ชนิด สิบแปด คูณสาม อ่ะ เอ้ยทุกคนลิวซีนนะกรดอะมิโนที่ชื่อลิวซีนช่วยอะไรช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อเนี่ยสมมติว่าเราไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วเรามากิน แล้วเรามีไขมันเยอะเนี่ยถ้าเราได้โปรตีนดีๆเข้าไปนะเป็นถั่วทุกคนเป็นถั่วเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีระบบไฮโดรไลซิสเนี่ยเออช่วยในเรื่องของ เอาไขมันออกสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยลิวซีนซึ่งหนึ่งแคปซูลมีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากดีมากๆหนึ่งเม็ดเนี่ยสุดยอดเม็ดละสิบบาทคุณภาพทีนี้เราเอามารวมกันหกสิบเม็ดห้าร้อยเก้าสิบบาททุกคนก็จะบอกว่ามันแพงใช่ไหมไม่แพงนะให้ดูที่คุณภาพทุกคนคุณภาพแน่นปึก ซองเดียวเอ่อไอ้หนึ่งเม็ดสิบบาทนะคะ สวัสดีค่ะดีเจไข่ห้อยสวัสดีค่ะ เธอเนี่ยถ้า ถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายแนะนำให้กินก่อนออกกำลังกายนะคะถ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะช่วยในเรื่องบางทีเราอะ เราอะบางทีคึกอยากเล่นท่านี้เราก็เล่นแบบแรง เนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ถ้าสมมติว่าเรากินก่อนก่อนออกกำลังกายนะแต่ถ้าเรากินหลังออกกำลังกายมันมันจะไปช่วยมันจะไปช่วยในเรื่องของให้เราอะไม่เหนื่อยเออฟื้นฟูความเหนื่อยให้เราความเมื่อยความล้าอืมนะคะทีนี้ โอ้สุดยอดมากนะคะไทโรซีนไทโรซีนช่วยเรื่องอะไรช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นเนี่ยอย่างปุ้ยจะเป็นประจำเดือนนะคะปุ้ยต้องกินห้าแคปซูลเลยถ้ากินต่ำกว่านั้นปุ้ยจะหงุดหงิดหงุดหงิดง่ายกว่าที่จะเป็นเมนเนาะเพราะว่าอะไรไฮโดรอ่าอะไรนะอ่า ไฮโดรเจนเนาะใช่ปะ ในร่างกายอะ จะปรับเปลี่ยนฮอร์โมนคนที่จะเป็นเมนอะมันจะมีการปรับเปลี่ยน นะคะ มันเป็นเรื่องปกติเลยทำให้เราอยากหวานอยากจุกอยากจิกอยากกินอะไรหวานๆเพื่อทดแทนเหนื่อยง่ายหิวบ่อยเนี่ยคนที่จะเป็นประจำเดือนทีเนี้ยเราอัดโปรตีนไปเลยทุกคนถ้าอัดโปรตีนปุ๊บมันจะทำให้เราอิ่มนานไม่ให้เราไปหันไปหาน้ำหวานถ้าคุณสมมติว่าอ่ะ คนเราอ่ะมันจะมีการเตือนก่อนจะเป็นเมนหลายๆวันเนาะ สักประมาณห้าวันคือของปุ้ยเนี่ยจะประมาณห้า ห้าถึงเจ็ดวันที่เฮ้ยหิวบ่อยหงุดหงิดจะเป็นเมนรู้เลยจะเจ็บหน้าอกเออเนี่ยเจ็ดวันแล้วเจ็ดวันเนี้ยคิดดูนะ ไม่ให้เรากินแบบเฮ้ยเราอยากกินพิซซ่าน่ะห้ามตัวเองยังไงห้ามใจตัวเองยังไง พูดแล้วก็น้ำลายไหลเนี่ยขอบชีสของพิซซ่าถ้าไปกินนะมันจะทำให้ปุ้ยปวดท้องเมนปวดหลังปวดประจำเดือนเนี่ยเราก็เราต้องตัดใจมากินเนี่ยมากินตัวเนี้ยเราต้องตัดใจมากินตัวเนี้ยทุกคนปุ้ยต้องตัดใจมากินตัวนี้อืมต้องคุมตัวเองให้ได้เพราะถ้าคุมไม่ได้ปุ๊บคุณจะปวดท้องเมนคิดดูนะผู้หญิงปวดท้องเมนทรมานขนาดไหน อืมนะคะ ช่วยแก้โรคซึมเศร้า เออ ไทโรซีนช่วยแก้โรคซึมเศร้า แก้ได้ไหม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมกล้าพูด แม่ปุ้ยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วแม่ปุ้ยกินแล้วดีขึ้น ไม่ ตอนนี้ไม่ต้องกินยาโรคซึมเศร้าแล้วนะ แม่ แต่แม่ยังกินยา นอนหลับของโรคประสาท แม่ปุ้ยเป็นโรคประสาทขั้นรุนแรงนะคะ ต้องกินยาจิตสดใส แต่ว่าดีขึ้นจากที่แม่ต้องคอยกินยาทุกวัน ตอนนี้แม่เว้นสองวันสามวันห้าวันที่จะกินยาตัวนี้ เว้นเอง อืม เว้นเองนะคะ หมอไม่ได้สั่งให้เว้น เว้นเอง พูดรู้เรื่องขึ้น แม่ไม่นั่งเหม่อลอยแล้ว แม่ไม่อยากฆ่าตัวตายแล้ว แม่เป็นโรคซึมเศร้าขั้นฆ่าตัวตายนะ แต่แม่ได้โปรตีนดีๆที่ไปเสริมสร้างพลังงานเสริมสร้างสมอง เนี่ย ถ้าปรับไปปรับอารมณ์ปรับฮอร์โมนอารมณ์อะ ให้อารมณ์ดีขึ้น ไม่คิดอยากฆ่าตัวตาย แต่แม่ปุ้ยโชคดีหน่อย ที่เขาคิดอยากฆ่าตัวตายด้วยการที่ไปโดดน้ำตาย แม่ไม่คิดฆ่าตัวตายด้วยการกินยา โดดสะพาน วิ่งให้รถชน หรือเอามีดมาฆ่าตัวเองไม่ แม่คิดอย่างเดียวด้วยว่า แม่อยากไปโดดน้ำตายแค่นั้น เออ เนี่ย ปุ้ย แม่ปุ้ยมีความโชคดีตรงนี้ เออ แล้วทำไมรู้ไหม แล้ว แล้วปุ้ยอะ ให้มาอยู่กับปุ้ยแม่ไม่มา แม่ห่วงพ่อ แม่ก็จะอยู่กับพ่อแล้วก็หลาน เออ ทีนี้เราก็พยายามตอนที่แม่ยังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะ เราก็พยายามโทรไปหาแม่บ่อยๆ โทร โทรไปบ่อยๆแหละ ว่าไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียว ถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาจะคิดมาก เขาจะเหม่อ แล้วทีนี้เขาก็จะไปกินยาจิตสดใส ก็เลยถามแม่ว่า ยาจิตสดใสมันช่วยอะไร แม่บอกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยให้มันแบบไม่คิด ไม่อยู่คนเดียว ให้สมองมันแบบโล่งๆ บางทีปุ้ยเรียกแม่ แม่ แม่ก็หึ ปุ้ยถามว่าคิดอะไรอยู่ เห็นนั่งเหม่ออะไรเงี้ย เขาบอกเปล่าไม่ได้คิดเลย มันเหม่อเอง ไม่รู้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย แล้วปุ้ยให้กินโปรตีน คิดดูดิ หายอะ สุดยอด ไม่คิดว่าจะหายนะ เออ ลิสีดวงสีดวงทวารหนักหาย โรคกรดไหลย้อนแม่ปุ้ยก็เป็น หาย เนี่ย จริงๆ ต้องมีของมันต้องมี ใครไม่กินถือว่าพลาดมากนะคะ แล้วทีนี้กรดกลูตามิกช่วยอะไร เออ กรดกลูตามิกช่วยอะไร ช่วยขับสารพิษจากตับอ่อนคน เออ ตับอ่อนทำอะไร ตับอ่อน ถ้าตับอ่อน ถ้าตับไม่แข็งแรงเกิดจากอะไร ดื่มแอลกอฮอล์ เป็นไวรัสตับอักเสบบี ไขมันสะสมที่ตับเป็นจำนวนมาก กินยาพาราเซตามอลนานบ่อย ได้รับสารพิษจากสารหนู สารหนูนี่เกิดจาก อาจจะเกิดจากพวกอาหารเนาะ ใช่ไหม สารหนูเกิดจากอาหารได้เนาะทุกคน เนี่ย กรดตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกาย ดีอะ โยด เนาะ ปวดหัวไมเกรน ทริปโทเฟน ทริปโทเฟนช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรน ซึ่งปุ้ยเป็นอยู่ ตอนนี้ปุ้ยหายแล้ว กินมาหนึ่งปี หายจากไมเกรนแล้วทุกคน ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยนะ ทริปโทเฟนเนี่ยสนใจเปล่า หนุ่มๆคนไหนนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยทำการบ้านด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณได้โปรตีนดีๆไปช่วยนะ ทริปโทเฟนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ให้คุณมีกำลังวังชามากขึ้น ให้ เอ็นแข็งแรงขึ้น ก็จะมีความต้องการทางเพศมากขึ้นนะคะ ส่วนไอโชลิวซีน ไอโชลิวซีนช่วยอะไร ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายนะคะ ทุกคน ชิวเตอิน ชิวเตอินช่วยในเรื่องของเล็บผมนะคะ บำรุงกระดูกเล็บผม ลดการสะสมจุดด่างดำ ซึ่งปุ้ยเป็นสารสเตียรอยด์ แพ้สารสเตียรอยด์นะคะ หน้าแพ้สารสเตียรอยด์มา แล้วฝ้ากระจุดด่างดำตรงนี้หายแล้ว หายแล้วนะคะ แต่อยากมีตุ๊กตุนแปะตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะเป็นประจำเดือนสิวขึ้น ไปกิน วันไปกินไอ้นี่มา อันนี้จ๋า ว่า
ไม่เป็นไรเนี่ยเปิดทั้งเปิดแอร์ทั้งเปิดพัดลมเลย
มันร้อนมันร้อนว่า
แม่ได้ซักชุดได้ใช่ไหม
ยังสักวันนี้
พรุ่งนี้ก็ได้ซัก
พรุ่งนี้ได้ใส่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้ซัก
สวัสดีค่ะเนี่ยวันนั้นกินไอ้นี่ไปกินอ๋อทุเรียนไปสองภูสิวขึ้นจ้า สิวขึ้นใครที่กินหวานสิวจะขึ้นผมจะร่วงนะคะใครที่กินหวานมากๆสิวจะขึ้นผมจะร่วงสังเกตแล้วก็ผิวเหี่ยวคนที่กินน้ำตาลมากๆจะทำให้ผิวแก่ผิวเหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนของปุ้ยเนี่ยจะมีตัวช่วยที่ในเรื่องของ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระจะช่วยในอ่า ก็คือกรดตัวไหนเอ่ยต่อต้านอนุมูลอิสระ นี่ไงอาร์จินีนทุกคน สุดยอดมากนะคะทุกคนจริงๆเลยอยากแนะนำมากๆอยากแนะนำเรื่องของ อยากแนะนำเรื่องของโปรตีนดีๆที่ให้ที่ทุกคนน่ะอยากให้ทุกคนได้เจอนะคะซึ่งปุ้ยโชคดีมากแม่ปุ้ยโชคดีมากพ่อปุ้ยโชคดีมากที่ได้เจอโปรตีนตัวนี้นะคะทานแค่โปรตีนตัวเดียวเลยแม่ปุ้ยทานโปรตีนตัวเดียวเลยโอ้โห ริดสีดวงทวารหนักก็หายซึมเศร้าก็หาย รูมาตอยก็หาย ปวดข้อปวดกระดูกอะปวดหัวเข่าเนี่ยกระดูกทับเส้นก็หายแม่เป็นกระดูกทับเส้นมา โอ้ปุ้ยแต่งงานมาสิบเอ็ดปีสิบกว่าปีปุ้ยแต่งงานมาสิบเอ็ดปีเนาะ สิบเกือบยี่สิบปีแม่ปุ้ยเป็นกระดูกทับเส้นมาเกือบยี่สิบปีกินโปรตีนวอเตอร์พีไปทุกคนแค่ กี่เดือนเองสี่ห้าเดือนอะหายแล้วอะ อืมสุดยอดมากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เมาเมามอยเมามอย เมามอยแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้หาเรื่องหาเรื่องไลฟ์ใหม่ทุกคน พรุ่งนี้หาเรื่องไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย